สวัสดีครับ สวัสดีอนุอาแมะแซมไซ พบกับผมชัยมงคลคนเดิม ก็หลังจากที่ตัดต้นออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มถอน มี เพื่อนๆหลายๆคนอยากเห็นว่ามันสี่เดือนเนี่ยเออหัวจะใหญ่ขนาดไหน นี่ ก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ระยะเวลาที่เขาได้น้ำเนี่ยอยู่ประมาณเดือนหน่อยๆเอง ก็ถือว่า หัวใหญ่พอสมควร ถือว่าใหญ่พอสมควร อันนี้ อันนี้เก็บเมื่อวานแล้วโดนฝนเนาะ เมื่อวานฝนตกก็เลย ถอนได้นิดเดียว เราก็จะใส่กระสอบ มันจะลงง่ายหน่อย เพราะว่ารถลงมาไม่ได้ เราจะใส่กระสอบแล้วแบกไปขึ้นรถ นี่ก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง แล้วแต่ความสมบูรณ์ของ ของมันเนาะ ก็ใหญ่พอสมควร ถ้าเขาได้น้ำเร็วกว่านี้หน่อย อันนี้สี่เดือน สามเดือนกว่าๆ สามเดือน ฝนไม่ตกมาให้เขาเลย อันนี้เขาได้น้ำแค่ เดือนหน่อยๆอ่ะ เดือนไม่ไม่กี่วัน แล้วก็ถึงระยะเวลา ถ้าเราปล่อยไปอีกสักเดือนหนึ่งหรือเกือบสองเดือนเนี่ย เขาจะใหญ่กว่านี้อยู่ หัวมัน หัวมันก็ถือว่าดกนะ ต้นหนึ่งก็ อืม เมื่อวานตอนเย็นฝนตกก็เลย ถอนได้นิดเดียว เห็นเพื่อนๆหลายคนอยากดูอยากดูอยากเห็น ว่ามันสามเดือนสี่เดือนเนี่ยหัวจะใหญ่ประมาณไหน จริงๆมันนี่อยากสวยอยากงามแต่ว่าไม่มีน้ำให้เขาเนาะ แต่ก็น่าเสียดายอีกละปีนี้ ราคาก็ลดลงมาตกลงมาเหลืออยู่ที่บาทหน่อยๆ ถามว่าคุ้มไหมเมื่อทำแล้วก็ต้อง ก็ต้องสู้เนาะต้องเอาไปขาย ขาดทุนได้กำไรก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง ทำแล้วก็ต้องขาย ปีที่แล้วเนี่ย เขาถอนอยู่ประมาณนี้เนี่ย เขาก็อยู่สองบาทหน่อยๆ ปีที่แล้ว แต่ปีนี้ ราคา ลดลง อันนี้รถเขาก็มา มาไถให้แล้วล่ะ มันก็จะถอนง่ายหน่อย เพราะรถพอดูแล้วเหมือนกับไม่ได้ไถ แต่จริงๆเขาไถไว้แล้ว เนื่องจากฝนเมื่อวานฝนตอนบ่ายๆ ก็ทำดูเหมือนว่าไม่ได้ไถ แต่ก็ถอนขึ้นถอนได้ง่าย อืม เมื่อถอนมันแล้วก็จะมีหญ้าให้เขา แล้วก็ผูกในคันนา หญ้าเขียวมาก กับบรรยากาศ ตอนนี้บริเวณข้างๆเขาก็หว่านข้าวไปหมดแล้วที่ต้องรีบอถอนเพราะว่าเราต้องการที่จะหว่านข้าวเนาะ ถ้าหว่านถ้าน้ำมาหว่านหลังเขาเนี่ยมันก็จะมีปัญหามันจะ มันจะขาวมันจะงอก เขาว่ามันจะงอก ก็ถือว่าไม่เล็กจนเกินไปเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ใหญ่กว่าหลายๆคนอยู่ที่เขา ถอนก่อนหน้านี้ กับบรรยากาศ วันนี้ตอนนี้ช่วงนี้แดดจ้า ก็ให้ดู ให้ดูมันนาอายุ ประมาณสี่เดือน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม จอมซนนี่ก็มาให้กำลังใจ เจ้านำโชค ครับผมทุกคนก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและรับชม สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้ากับผมชัยมงคลคนเดิม สวัสดีครับ